สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แฟนขี้บ่นจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย หนังเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีอะไรดูเลยเนี่ยใน Netflix ฉันก็ดูหมดแล้ว น่าเบื่อจริงๆเลยอะ เฮ้ย โคตรของโคตรจะน่าเบื่อเลย ทำอะไรดีนะ โคตรน่าเบื่อไม่มีอะไรจะทำเลยนี่ ตึดึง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  อะไรเนี่ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยแจ้งเตือนมาเยอะจังเลยคนได้ชำระค่าของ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 เฮ้ย100ข้อความเหรอเนี่ยการชำระเงินเนี่ยฮะมันจะเยอะไปแล้วนะ สั่งอะไรตะบี้ตะบันสั่งอะไรวายละวายแทะ สั่งเยอะเกินไปไหม มีเงินเท่าไหร่ก็สั่งของเท่านั้นแหละเนาะ นี่คุณทำอะไรอ่ะคุณฉันเพิ่งสั่งกระเป๋าแบรนด์เนมมาใหม่นะคะรุ่นออกใหม่ล่าสุดด้วยดูสิคะสวยไหม คุณครับมันก็สวยนั่นแหละแต่คุณก็ควรช่วยกันประหยัดนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันจะสั่งอย่างเดียวเลย แหมคุณก็ของมันต้องมีนี่ไม่มีถ้าไม่มีฉันจะสั่งทำไมล่ะ ถ้ามีฉันจะสั่งทำไมล่ะ นี่ ช่วยกันประหยัดนิดนึงนะคะคุณผู้หญิงเงินสั่งของของคุณน่ะหมดไปเท่าไหร่แล้วตั้งหลายบาทแล้วเนี่ย แหมคุณน่ะหมดไปไม่กี่บาทเองคุณก็บอกไม่กี่บาทนั่นแหละสำหรับคุณน่ะตังคุณคุณก็ไม่จ่ายแต่คุณน่ะใช้ตังผมจ่ายนี่ดิคุณก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เอาก็ไม่เป็นไรจริงๆนี่นา รอ จ้า ใช่ก็ไม่เป็นไรนี่แต่ผมเป็นไง โอ้ยคุณจะบ่นอะไรนักหนา บ่นทุกวันเลยฉันเบื่อ นี่คุณถ้าคุณเบื่อนะคุณก็ไปนู่นเลยไปอนาคตเราก็ต้องใช้ตังค์นะคุณไม่ใช่ว่าไม่ใช้ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปว่าผมจะ ทำเงินบริษัทได้ ตั้งเป้าตั้งยอดที่ได้ หรือเปล่า แหมคุณบริษัทเราก็เปิดมาตั้ง11กว่าปีเนี่ยไม่เคยล้มละลายจะมาล้มละลายอะไรล่ะ แล้วแต่คุณเถอะล้มละลายไปแล้วก็ คุณก็เอาของพวกนั้นน่ะ เก็บของพวกนั้นแล้วก็ย้ายออกไปบ้านผมเลย อะไรนี่คุณ อะไรอ่ะวันๆก็บ่นแต่ฉันบ่นแต่ฉันเรื่องสั่งของนี่แหละ ก็คุณตะบิตะบันสั่งกี่อย่างนะ100 อย่าง100 กว่ามั้ง คุณ แต่ก่อนเราก็แบบไม่ได้มีอะไรขนาดนี้นะ คุณอยากกลับไปอยู่แต่ก่อนเหรอ ใครจะอยากกลับไปล่ะคะ ฉันก็ไม่อยากซะหน่อย ก็ช่วยกันประหยัดหน่อย ก็อย่ามาบ่นสิ แล้วแต่จะสั่งก็สั่งไป ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นแล้ว เออฉันสั่งต่อไม่รอแล้ว แล้วแต่จะสั่งก็สั่งไป1 ปีต่อมา นี่แน่นี่แน่สั่งไปเลยสั่งไปเลยสั่ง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 ตึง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 เฮ้ยเสื้อผ้านี้สวยอะแบรนด์ลายอะแบรนด์เนมด้วยสั่งเลยค่ะ นี่คุณจะอยู่สั่งของตอนไหน อะไรอะทะเลาะกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ดูสภาพเราตอนนี้สิแหกตาดูบ้าง วันๆเล่นแต่โทรศัพท์ คุณ ทำไมเราถึงตกมาอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะ เพราะคุณคนเดียว ของจะสั่งอะไรนักหนา ฮะ ที่บ้านก็มีหมดทุกอย่างแล้ว อันเดิมก็สั่งมา ของเดิมก็สั่งมา ราคาไม่ใช่ถูกๆด้วยนะ แพงซะด้วย เราเลิกกันเถอะ บริษัทเราล่มจมตั้งแต่นานละ เดี๋ยวคุณฟังฉันก่อน อย่าเพิ่งไป โทรศัพท์คุณจะเอาทำอะไรก็ได้นะ เอาไปขายก็ได้นะ15ด้วย ได้ตั้งหลายหมื่น สงสัย เอาไปตั้งแบบตั้งฐานได้เลยนะเนี่ย ฉันขอร้องแล้วคุณอย่าไปได้ไหม พอเดี๋ยวคุณ ผมหมดความอดทนตั้งแต่ คุณสั่งของตั้งแต่เล่นแอปพลิเคชันเป็นละ ขอโทษ ผมก็ไม่อยากกลับมาเป็นสภาพนี้เหมือนเดิมหรอกนะ แต่คุณทำมันพังหมดเลย ขอโทษ คุณอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม ได้โปรดอย่าไป อยู่กับฉันก่อน แล้วฉันจะอยู่ยังไงบ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี พอเหอะ กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่า เขาให้คุกเขาเจ้าไม่สนใจคอยเลย ฉันยอมทุกอย่างเลยนะคุณ ยอมกอดขาคุณเพื่อไม่ให้คุณไปเลยนะ ปล่อยผมไปเถอะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ฉันอุตส่าห์ร้องเพลงที่คุณชอบ คุณก็ ไม่ชอบ คุณก็ไม่กลับมาฉันเศร้า ก็ไปเล่นกับโทรศัพท์ของคุณสิ ไป โทรศัพท์คุณสำคัญกว่า ไปเลย